ก่อนอื่นก็สบายดีเนาะพี่น้องชาวเครื่องเสียงเรามื้อนี้ สิพามาเบิ่งเน็ตเวิร์กที่เราประกอบใส่ตู้ให้ลูกค้าเนาะ เราประกอบอยู่ร้านเราใส่ลูกค้าบ่ว่าจะเป็น Line อา ดี บ่ว่าเสียงกลาง สิบห้า พี เอส เนาะหรือว่า สิบสอง ทรง พี เอส เราจะมีสามรุ่นสามแบบเนาะให้ลูกค้าเลือกว่าจะใช้แบบใด แต่ละราคาแต่ละอันเนาะความแตกต่างมันก็สิมีหลายเติบอยู่เนาะ อันที่หนึ่งเด้อตัวนี้จะเป็นตัวน้อยเนาะ จะเป็นตามรุ่นนี้เลย เราจะเอาของรุ่นนี้เนาะตัวนี้เด้อให้ลูกค้าใช้ เราก็จะถามลูกค้าว่าจะมักแบบใดแบบใดราคามันก็จะต่างกันเนาะตัวนี้ก็ L นี่ตัวนี้ รหัสของรุ่นตัวนี้ เราจะบ่รู้ละเอียดปานใดเนาะข้อมูลลึกซึ้งมีแต่ว่าเรามีสามตัวแต่ละอันเสียงมันก็จะแตกต่างกันเนาะตัวนี้จะเป็นตัวน้อยสุด ส่วนหลายลูกค้าก็จะนิยมเอาตัวนี้เนาะใส่เป็นสวพวก มิกพาวเวอร์เนาะเป็นหนึ่งคูณหนึ่งตัวน้อย แล้วก็รองลงมาก็แม่นตัวนี้จะเป็นตัวกลางตัวนี้ บางเทื่อเราก็เอาประกอบให้ลูกค้าเป็นชุดสองคูณสองเนาะเป็นชุดกลางแจ้งชุดใหญ่ๆจั่งซี้เลย เป็นเบสสองกลางสองเป็นพร้อมและเครื่องปรุงเลยก็มีส่วนใหญ่เราจะใช้ตัวนี้ ตัวนี้คือกันราคาก็อยู่กึ่งกลาง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่เลยเนาะ ที่ที่ที่แท้มีหลายแบบหลายเกรดแต่เราจะเลือกมาส่ำราคาย่อมเยาให้ลูกค้าใช้ได้ ส่วนตัวราคาแพงกว่านี้ก็มีคือกันแต่ว่าเราบ่ได้นำเข้ามาเราเอาแต่ตัวว่าเออน้ำเสียงมันโอเคเนาะ เรามาเบิ่งตัวนี้เลยเนาะละเอียดของงานตัวนี้เลย นี่แหละจะเป็นชื่อรุ่นตามนี้เลยให้ลูกค้าเบิ่งเอาตามนี้เลยเนาะงานที่เราประกอบใส่ให้ลูกค้า มีหลายแบบหลายอย่างบ่แม่นว่าเราจะเอามาทันใส่ก็ใส่ก็ต้องได้ฟังเนาะแล้วเอาใส่ประกอบว่าเทียบเสียงมารุ่นนี้แบบนี้แบบใด มีเวลาเราจะลองเฮ็ดคลิป เอาเน็ตเวิร์กแต่ละอันใส่ตู้แล้วก็มาเทียบเสียงให้ลูกค้าฟังเนาะ เอาเบิ่งเก็บรายละเอียดตัวนี้ ตัวนี้จะเน้นแผงระบายความร้อนความร้อนเขา เราก็บ่รู้ด้านนี้ให้ลูกค้าเบิ่งตามนี้เลยเบิ่งตัวรองมา ตัวนี้ขายดีที่สุดแม่นรุ่นนี้ขายดี น้ำเสียงพอไปพอมาเนาะอาจารย์ถ้าได้ใช้ก็แม่นคือสิเข้าใจนี่เบิ่งตัวนี้คือกัน สุดยอดเลย เน็ตเวิร์กเนาะตัวนี้เนาะ ใช้สำหรับเสียงกลาง ตัวนี้ใช้สำหรับเสียงกลางนะลูกค้าเด้อ ตัวนี้ก็ ห้องนิยมมาตัวนี้ รุ่นนี้ใช้ดีคือกันสองทางสองทางเลยลูกค้าเลยตัวนี้สองทาง ตัวนี้ก็สิแม่นอยู่ว่า แหลมหนึ่งเนาะแหลมหนึ่ง เพิ่นสิเฮ็ดให้สอง สองคูณหนึ่งหั้นแหละประมาณนั้น แต่เราก็มาใส่ หนึ่งคูณหนึ่ง โอเคเนาะลูกค้าท่านใดสนใจตัวใดก็สามารถสอบถามมาทางเบอร์โทรเราได้เด้อ สองสองแปดเจ็ดสองศูนย์หนึ่งเก้าเนาะ หรือว่าลูกค้าบ่สะดวกก็คอมเมนต์ก็ได้ทางใต้คลิปมาเนาะเราเห็นเราก็สิตอบ หรือว่าสะดวกเข้ามาทางแฟนเพจเราเลย เราก็จะมี แอดมินตอบลูกค้าตลอดเนาะ อ่าขอขอบใจเด้อลูกค้าเด้อที่เข้ามารับชมเด้อ